เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy Anti-Bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy Anti-Bac
ชมรมเครือข่ายสื่อมวลชนปปสภาคหกร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหกหรือปปสภาคหกจัดโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำเครือข่ายสื่อมวลชนปปสภาคหกที่โรงแรมระเบียงไม้รีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีโดยร้อยตำรวจตรีสุขสันต์พิชัยประธานชมรมเครือข่ายสื่อมวลชนปปสภาคหกกล่าวว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อให้เครือข่ายสื่อมวลชนปปสภาคหกได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์องค์ความรู้ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดและปัญหาอื่นๆกับเครือข่ายองค์กรที่ประสบผลสำเร็จและเป็นแบบอย่างของการน้อมนำศาสตร์พระราชาเพื่อแก้ไขปัญหาและการพัฒนาอย่างยั่งยืนรวมทั้งให้เครือข่ายสื่อมวลชนปปสภาคหกได้มีความตระหนักถึงปัญหายาเสพติดและสร้างจิตสำนึกในการพัฒนาแนวทางการป้องกันเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในชุมชนรวมถึงช่องทางการประสานและสนับสนุนการดำเนินงานป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดประยุกต์และวางแผนการดำเนินงานด้านการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่โดยการขับเคลื่อนผ่านกลไกเครือข่ายสื่อมวลชนปปสภาคหกและทำให้เกิดความเชื่อมโยงในการทำงานกับเครือข่ายสื่อมวลชนในพื้นที่ปปสภาคเจ็ดซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดตามชายแดนเพื่อนบ้านและเกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารการสื่อสารของเครือข่ายสื่อมวลชนในพื้นที่ปปสภาคเจ็ดโดยมีนายวัฒนาเกิดผลผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหกหรือปปสภาคหกเป็นประธานเปิดการสัมมนาและได้มอบกิตติบัตรให้แก่องค์กรสื่อซึ่งประกอบด้วยสมาคมและชมรมสื่อมวลชน สิบแปด องค์กรในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง เก้า จังหวัดที่สนับสนุนการดำเนินงานของปปสภาคหกมาโดยตลอดทั้งนี้มีเครือข่ายสื่อมวลชนปปสภาคหกภาคเหนือตอนล่าง เก้า จังหวัดได้แก่จังหวัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิจิตรกำแพงเพชรนครสวรรค์และอุทัยธานีจำนวน แปดสิบ คนเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่อาคารอเนกประสงค์สุภาพิษตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์คณะกรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาได้มีการจัดโครงการสัมมนาเรื่องการบริหารจัดการน้ำเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรโดยมีนายอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมมีนายสุประวีอนัคพันธ์กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรได้รู้จักการหาแหล่งน้ำการพัฒนาและการบริหารจัดการแหล่งน้ำได้อย่างพอเพียงอันจะนำไปสู่การได้ผลผลิตทางการเกษตรและมีรายได้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นสำหรับโครงการสัมมนาเรื่องการบริหารจัดการน้ำเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากนายสุรศักดิ์อนัคพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้าจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ทราบถึงปัญหาในภาคการเกษตรของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในเขตพื้นที่อำเภอหนองไผ่อำเภอบึงสามพันตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรบุรีและตำบลระวิงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำเพราะฝนทิ้งช่วงทำให้ได้ผลผลิตไม่เต็มที่ส่งขายไม่ได้ราคากระทบต่อรายได้ของเกษตรกรจึงได้หาวิธีการในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำด้วยการนำวิทยากรมาให้ความรู้กับเกษตรกรในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนำโดยดอกเตอร์เร่งรัตน์สุทธิสนผู้อำนวยการสถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณและการประกันวินาศภัยกับเกษตรกรโดยนายอานนท์วังวสุนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชนผู้ที่สนใจและตัวแทนเกษตรกรเข้าร่วมรับฟังการอบรมอย่างคับคั่ง ช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าวังโป่งชนแดนได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านหมู่ที่ สิบสอง ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ว่าให้มาช่วยจับงูเหลือมขนาดใหญ่ภายในเล้าไก่หลังบ้านซึ่งคาดว่าแอบเข้ามากินไก่และพบความผิดปกติตรงช่วงท้องจึงจัดเตรียมอุปกรณ์พร้อมกับเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้า หมู่ สิบสอง บ้านโนนตูม ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ พบกับนางสาววรินทิพย์ประภาพันธ์อายุ สามสิบ ปี พร้อมคนในครอบครัวกำลังยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่หน้าบ้านก่อนรีบพาเจ้าหน้าที่ไปยังเล้าไก่หลังบ้านซึ่งจากการตรวจสอบในเล้าไก่พบว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่นอนท้องป่องอย่างอิ่มหนำไม่มีท่าทีว่าจะเลื้อยหลบหนีคาดว่าจะนอนรอกินไก่ตัวใหม่อีกโดยที่เจ้าหน้าที่เข้าทำการจับงูเหลือมได้โดยละม่อมด้วยมือเปล่าโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์จับงูแต่อย่างใดนำออกมานอกเล้าวัดขนาดความยาวได้เกือบสองเมตรและในระหว่างนั้นงูเหลือมตัวดังกล่าวก็พยายามขย้อนไก่ออกจากปากเพื่อที่จะหลบหนีเจ้าหน้าที่จึงปล่อยให้ขย้อนเหยื่อจนเสร็จแล้วรีบจับใส่กระสอบไปปล่อยในป่าห่างไกลชุมชนต่อไป จากการสอบถามนางสาววรินทิพย์เจ้าของบ้านบอกว่าตนทำการเลี้ยงไก่ไว้เกือบหนึ่งปีแล้วมีอยู่ประมาณสิบเก้าตัววันนี้ตนนำหัวอาหารไปให้ไก่และจะไปเก็บไข่ทุกเช้าเพราะตนได้เลี้ยงไก่พันไข่เอาไว้แต่เมื่อเข้าไปในเล้าก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเมื่อพบว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่นอนท้องป่องอย่างอิ่มหนำอยู่ในเล้าจึงรีบหนีออกมาพร้อมกับแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าวังโป่งชนแดนมาช่วยจับได้สำเร็จซึ่งต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยเหลืออย่างรวดเร็วเพราะหากปล่อยทิ้งไว้งูเหลือมคงกินไก่ไปมากกว่าหนึ่งตัวอย่างแน่นอนขณะเดียวกันเพื่อนบ้านและคอหวยที่ทราบข่าวว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่เข้ามาในบ้านต่างพากันไม่พลาดที่จะตามส่องทะเบียนบ้านเลขที่ห้าสิบห้าหมู่สิบสองกันยกใหญ่เพราะต่างเชื่อกันว่าสัตว์เลื้อยคลานหรือว่างูใหญ่มักที่จะเป็นสัตว์นำโชคจึงหวังนำตัวเลขไปเสี่ยงดวงซื้อหวยกันตามระเบียบ
เก็บไข่ให้อาหารไก่ก็เห็นงูขดอยู่หลังห้องน้ำตรงตรงเล้าไก่หั่นน่ะ กินไปตัวหนึ่ง
อืม
จ้ะ
ปกติเลี้ยงไว้จักตัวไก่
สิบเก้า เรียกสิบเก้าตัว
อืม กินไปตัวหนึ่ง
จ้ะ บ่เคยเลยครั้งแรกนี่นะเห็นนะ
อืม เช้านี้มีเสียงไก่ร้องไหม
บ่ได้ยินได้ได้ยินบ่
ไม่ได้ยิน
บ่ได้ยิน
อืมก็คือไปเก็บไข่ตามปกติ
บ่ได้ยินเลย จ้ะ
เขาไปเห็นงู
จ้ะ
แล้วเป็นไงตกใจไหม
ตกใจแล้ว งูบักใหญ่อะ
ดีนะมันไม่ฉกเลย
บ่ายสามโมงครึ่งของวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับที่เมรุวัดสว่างอรุณหรือวัดในตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์พลตำรวจตรีดอกเตอร์พันเทพถึงทรัพย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลและพลตำรวจตรีอภิชาติวิชัยธนพัฒน์อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานวางดอกไม้จันทร์ประกอบพิธีฌาปนกิจศพนางทองหล่อภูลสวัสดิ์ซึ่งเป็นมารดาของนายสมพรภูลสวัสดิ์กตตรสถานีตำรวจภูธรท่าพลและเป็นเจ้าของกิจการห้างส่วนจำกัดสมพรสแตนเลสท่าพลโดยมีนายสมพรภูลสวัสดิ์พร้อมด้วยครอบครัวและญาติญาติเป็นผู้ให้การต้อนรับและรับรองนางทองหล่อภูลสวัสดิ์เกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าครับมีพี่น้องร่วมบิดามารดาห้าคนคือนายหลอมสุขวัฒน์แม่ทองหล่อสุขวัฒน์ผู้วายชนนางฉ่ำสุขวัฒน์นายชิดสุขวัฒน์นางมีสุขวัฒน์คุณแม่ทองหล่อภูลสวัสดิ์นั้นสมรสกับพ่อผินภูลสวัสดิ์มีบุตรธิดาด้วยกันแปดคนคือนายสมพงษ์ภูลสวัสดิ์ถึงแก่กรรมแล้วนายสมพรภูลสวัสดิ์เจ้าของกิจการห้างส่วนจำกัดสมพรสแตนเลสนายนพศักดิ์ภูลสวัสดิ์ทำธุรกิจส่วนตัว นายสุนทรภูลสวัสดิ์ทำธุรกิจส่วนตัว นายประสิทธิ์ภูลสวัสดิ์ทำธุรกิจส่วนตัว นายสุชาติภูลสวัสดิ์ถึงแก่กรรมแล้วนางธัญลักษณ์ภูลสวัสดิ์ทำธุรกิจส่วนตัวและนางพรประภาพรภาพันธ์แม่ทองหล่อภูลสวัสดิ์ได้ล้มป่วยลงด้วยโรคติดเชื้ออย่างรุนแรงและเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ตลอดมาและถึงแก่กรรมด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีสิริรวมอายุ แปดสิบสี่ ปี การจากไปของแม่ทองหล่อในครั้งนี้สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับบุตรธิดาลูกๆหลานๆเพื่อนบ้านที่แม่ทองหล่อพูลสวัสดิ์ได้ไปช่วยเหลือเกื้อกูลบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมด้วยดีตลอดมาเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านและชุมชนโดยมีผู้เข้าร่วมในพิธีจำนวน สามร้อยห้าสิบ คน
เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy anti-bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่นแค่ใช้ Downy anti-bac
ไลฟ์นี้ห้ามพลาดซื้อรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทุกรุ่นวันนี้เขาช่วยผ่อน
ช่วยน้อยอะดิ
สูงสุด สี่หมื่น บาทโอ้โหและมีรางวัลอื่นๆอีกร่วม
ไม่กี่รางวัลหรอก
ห้า
นั่นไง
ห้าพันรางวัลโอ้โหแถมประกันหลังการขายอีกห้าปีห้า
ได้ไหมทุกคน
ให้ ทุกคน
แบ่งเบาภาระสตาร์ทความสุขกับของรางวัลมูลค่ารวมกว่า สิบห้า ล้านบาทถึง สิบห้า ตุลาคมนี้
ยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนดีปะล่ะ
ประเพณีอุ้มพระดำน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบห้าถึงยี่สิบ กันยายนนี้ที่เพชรบูรณ์ อสมทร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถ่ายทอดสดวันที่ สิบหก กันยายน ชมพิธีเปิดยิ่งใหญ่ขบวนพุทธมหาธรรมราชา หนึ่งเดียวในไทยพิธีอุ้มพระดำน้ำสดจากท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมารจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ สิบเจ็ด กันยายนเวลา สิบนาฬิกาทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ